โอหัง แน่จริงก็เข้ามา อากิเนเตอร์ อากิเนเตอร์ ให้ผมให้ผม อ่ะ อะไรวะ ให้เดาเอาละกัน เกี่ยวกับเก็บดาว ฮะ ข้ามไปตอนที่ตอบเลย ไม่ใช่ตัวกูล่ะอย่างโง่ครับอย่างโง่
อ่าให้ทุกคนทายนะ
ไม่ใช่ตัวกู กูไม่เป็นคนดัง เฉลยนะคอมเมนต์